ลงไปทำอะไร ไปสร้างไอตัว refine ขึ้นมาใช่ไหมครับโอเค เราจะสร้างตัว refine แต่ตอนเนี้ยผมมีความคิดอะไรดีๆแล้วล่ะแป๊บหนึ่งนะ ผมคิดว่า <coughs> เราควรจะลงไปอยู่ใต้ดินก่อนช่วงนี้เพราะว่า มันจะได้ไม่เปลืองโซเดียมไงไม่งั้นเราต้องคอยกลับขึ้นไปที่ยานตลอดเลยโอเคผมจะขุดดินก่อนแล้วกัน โอเคขุดนะขุดตัวขุดอยู่ไหนวะ ตัวนี้ใช่ไหมโอเค ไป ดูก่อนเราจะลงไปข้างล่างไปทำอาณานิคมข้างล่าง แค่ประมาณนี้ก็ไปพอแล้วมั้ง เดินขึ้นได้ป่าวะเนี่ย ทำให้เดินขึ้นได้ด้วย ได้ไม่เปลือง เพิ่ม turbocharger ทีนี้เดินขึ้นเดินลงได้ บ้าเอ้ยมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ย เอาโดดเอาก็แล้วกัน โอเค ประมาณนี้ เราก็ลงไปโอ้เจ็บ นั่นไง ว่าแล้วมันจะต้องทำให้เดินขึ้นเดินลงได้เดี๋ยวนะ ต้องทำให้มันอันเล็กๆมั้งใช่ป่ะ อันเล็กๆไม่ใช่ละเราต้องใช้ ตัวนี้แล้วก็ปรับให้มันอันเล็กลงหน่อย ใช่ไหมโอเค พรุ่งนี้วันหยุดไงคนไม่ค่อยมีหรอก เอาเหรอ โอ้ โอเค เกิดอะไรขึ้น เราเดินขึ้นเดินลงได้สะดวกแล้วทีนี้ ก็ไม่สะดวกเท่าไหร่แต่ก็พอจะสะดวกอยู่ต่อไปโอเค ไปทีนี้เราจะไม่อยู่ข้างบนนะครับเราจะลงมาข้างล่างตรงนี้ เดี๋ยวผมขอเพิ่มให้มันไอ้นี่ขึ้นอีกหน่อยดีกว่า เพราะว่ารู้สึกว่ามัน จะไอ้นี่น้อยไปนิดนึงว่ะ ความใหญ่ความโตมันน้อยไปนิดนึง อ่ะนี่ มันใหญ่ๆหน่อย กว้างต้องบอกว่าให้มันกว้างขึ้นหน่อยเราจะได้ทำอะไรสะดวก โอเคนั่นคืออะไร ตรงนี้คืออะไร เหมือนจะเป็นอะไรสักอย่างแต่เราไม่รู้โอเคช่างมัน ผมจะใช้ตัวที่ปรับเรียบอะจำได้ใช่ป่ะเนี่ยตัวเนี้ย ปรับใหญ่ปรับเล็กไม่ได้โอเคแบบนี้ปรับพื้นที่ให้มันเรียบ เรียบแล้ว เรียบร้อยทีนี้เราก็มีสำนักงานใต้ดินของเราแล้ว <coughs> จะสังเกตว่า ตอนนี้คือทั้งออกซิเจนแล้วก็อะไรอะข้างล่างนี้เหมือนจะมีออกซิเจนด้วยป่ะมันไม่มีอะไรลดเลยอะสักอย่างเลย เนี่ย นี่ก็เต็มร้อย นี่49ก็ไม่ลดนะถ้าลดมันจะขึ้นแล้วล่ะนี่เอาขึ้นแล้วเนี่ยพอเราเดินปุ๊บออกซิเจนจะลดแต่ถ้า เราอยู่นิ่งๆเนี่ยแสดงว่าในนี้มีออกซิเจนด้วยโอเค เราเดินไปเดินมามันก็ลดนิดหน่อยละ นี่คือรูทางออกเนี่ยถ้าเราเดินออกมาเห็นป่ะ พอเราเดินออกมาออกซิเจนมันลด ตรงเนี้ย เนี่ย ดาวดวงนี้มีออกซิเจนนี่ หรอ หรือเปล่า ไม่เป็นไรช่างมัน ไม่มีหรอกแต่ว่าลงไปอยู่ข้างล่างออกซิเจนมันไม่ลดครับโอเคให้รู้แค่นั้นพอแล้วก็ตัวเกาะก็ไม่ลด โอเค ทีนี้เรามาสร้าง สำนักงานเราในนี้ดีกว่า โอเค เดี๋ยวนะตัวนี้จึ๊ก ทำไมสร้างไม่ได้วะอ๋อขาดไอตัว เอ้า ทีนี้ แย่ชะมัดเลยเราใช้เฟอร์ไลท์หมดแล้ว โอ้ผมต้องออกไปเก็บเฟอร์ไลท์อีกใช่ไหมเนี่ย แย่จริงๆ โอเคโอเค นี่เราก็ไม่รู้ไง ว่ามันต้องใช้ลืม เก็บได้จากแถวนี้แหละเนี่ยแน่นอนเฟอร์ไลท์ ฟอสฟอรัสกับเฟอร์ไลท์ โอเค ได้ครบหนึ่งก่อน 20-30 อันก็น่าจะพอแล้วเมื่อกี้มีอยู่30 อันโอเคลองสร้างเลย ได้รู้ว่าพอไม่พอ พอโอเคไปลง หลุมโอ้ยเจ็บลืมทางลงดีๆมีไม่ลง มาเราเข้ามาอยู่ใต้ เปิดสำนักงาน นะตัว refine ตัวผสมผสานแร่ ทีนี้เขาบอกว่าให้เราใช้อะไรวะ copper ใช่ป่ะตอนแรกนี่ไอ้นี่อะไรเนี่ย อันนี้ใส่ silicate powder ผงของซิลิคอน silicate อะไรพวกนี้แหละครับ ที่เราได้มาเดี๋ยวนะ copper อยู่ไหนวะไอตัวเนี้ยใช้ CO2 เนี่ย dioxide เนี่ยมันแทนไอ้นี่ได้นะมันเอามาใช้เติม แทนออกซิเจนได้ มีโกด้วยอ่ะ นี่ copper 99 อัน โอเค นี่ไง อ้าว เฮ้ย ทำไม copper อ๋อ นี่ไง ได้แล้ว chromatic metal ได้แล้ว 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 ทีนี้มันต้องใช้กี่อันวะ ใช้ copper 50 อัน chromatic metal ใช้เท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยว ออกไปดูก่อนเพื่อความชัวร์ ที่เราจะต้องใช้ ที่เราจะต้องสร้างมันอยู่นี่ นี่นี่นี่ นะ ต้องกด Z แล้วก็ E ใช้ chromatic metal 30 อัน ฉะนั้นเราก็ใช้ copper แค่60 อัน ใช่ป่าววะ เออ ประมาณนั้นแหละ โอเค จัดเลย นี้ได้ 12 13 14 15 แล้วพอ 30 อันเราก็กดหยุดนะครับ เราได้ไม่เปลืองพลังงานจนเกินไป อันหนึ่งโอเค เกินมาอันหนึ่งไม่เป็นไร ไม่ว่ากัน โอเค พลังงานเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้ พลังงานเหลือเยอะ ไม่รู้เท่าไหร่ 97% โอเค ฉะนั้นตอนนี้เราได้สามารถสร้างคอมพิวเตอร์ได้แล้ว โอ้ ถ้ำนี้สุดยอด น่าค้นหามาก สร้างคอมพิวเตอร์ นี่ base คอมพิวเตอร์สามารถสร้างได้แล้ว available to build one ชิ้น สร้างได้1ชิ้น โอเค งั้นเราสร้างข้างๆมันดีไหม หรือว่าเอาตรงไหนดี เอาตรงนี้ดีกว่า นี่ ให้มันอยู่ข้างในดีกว่า สร้างเลย โอเค สร้างเสร็จเรียบร้อย มา ทีนี้กดไปที่มันปุ๊บ มันจะให้เราทำอะไรต่อ คิมเบส base แน่ ทีนี้บอกแล้วว่าเราอยู่ตรงนี้นะครับผม มีตัวตนแล้วในจักรวาล
Base computer online.
Base คอมพิวเตอร์ออนไลน์เรียบร้อย ผมมีตัวตนในจักรวาลนี้แล้ว ว่าผมอยู่ที่ดาวนี้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ สร้าง base คอมพิวเตอร์ที่นี่ ตรงนี้กลายเป็นบ้าน มีบ้านอยู่บนดาวแบบนี้เนี่ยนะ จะบ้า โอ้โห บรรยากาศสุดแย่ ทำไมต้องมาสร้างบ้านที่นี่แต่ผมคิดว่าน่าจะไปสร้างที่ดาวอื่นก็ได้นะ แต่ตรงนี้ก็คงให้เราเหมือนกับว่าให้เรารู้อะว่าวิธีการสร้างมันสร้างอย่างนี้ ตัวเกมเขาคงทำมาประมาณนี้ นี่มีเหมือนจะมีอะไรมาอีกแล้วเนี่ย อ๋อ เป็น quest ใช่ใช่ให้เราไปกดอะไรคำสั่งอะไรที่มันสักอย่าง โอเค มาดูต่อเลย ให้เราทำอะไรวะผมก็จะคลิกไปเรื่อยๆแล้วกัน มันคงไม่จำเป็นต้องอ่านมันซ้ำๆนะ attack plan ทำอะไรวะ อ๋อ ให้เราสร้างกำแพงไม้นะ wooden wall โอเค แล้วกูสร้างที่ไหนวะเนี่ย โอ้โห ดูดิ เขา ขึ้น quest มาให้เราดูคือเราสามารถสร้างเป็นอาคาร เป็นตึก เป็นบ้านได้นะ อย่างนั้นเลยอะ่ะ แต่เมื่อกี้ อันเนี้ยเท่าที่เห็นเนี่ยมันเป็น modern แล้วอะ่ะ แบบยุค hyper แล้ว ไปไกลแล้วไฮเทค แต่ว่าเขาจะให้เราสร้างกำแพงไม้อยู่เลยนะ เมื่อกี้คงจะนานอ่ะ กว่าจะได้ไอ้บ้านเมื่อกี้ที่เขาโชว์อ่ะ ไปไหนลองออกไปสร้างกำแพงไม้ดูดิเป็นไง <coughs> ขออภัยสำลักน้ำลาย ไม่มีอะไรเคี้ยวเลย เดี๋ยว ขอดื่มน้ำสักแป๊บ อากาศจะหมด อากาศจะหมดแล้ว กลับขึ้นยานก่อน โอ้ ลืมไป บนยานมันเพิ่มอากาศไม่ได้ มันต้องเติมอย่างเดียว โอเค เดี๋ยวนะ อากาศใช้ได้เติม นี่ ใช้ตัวนี้เติมได้เต็มเลย ใช้นี้ไปก่อน ของดีเก็บไว้ที่หลัง โอเค มาทีนี้เขาให้เราสร้างอะไรนะ ผมกด Z อีกที โอเค นี่ อันนี้ก็คือเกี่ยวกับไม้ อันนี้เป็น tech ย่อมาจากเทคโนโลยีแน่ๆแหละผมว่าเทคโนโลยี ก็คงมีอะไร แต่ตอนนี้เขาให้สร้างไม้ก่อน เราก็สร้างตามเขาก่อนแล้วกัน โอเค มีอะไรบ้างวะ มีพื้น มีพื้นไม้ สร้างตรงไหนดีอ่ะ เอาตรงไหนดี ตรงนี้ก็ไกลไปนะ ผมว่าเอาใกล้ๆรูเราดีกว่า เดี๋ยวเอาข้างบนเลย เนี่ยข้างบนรู เนี่ยไอ้เกมแนวสร้างๆเนี่ย The Forest นี่ผมก็อยากกลับไปเล่นเหมือนกันนะ รอพักพวกอยู่ ตอนนี้งานยุ่งมากเลย ไม่ค่อยว่างกัน เดี๋ยวว่างเมื่อไหร่ผมจะกลับมา stream The Forest โอเค ผมสร้างแล้ว อันนี้เป็นพื้นใช่ไหม โอเค สร้างแค่อันเดียวก็พอมั้งเปลือง มีอะไรอีกอ่ะ เขาอยากเขาให้เราสร้างอะไร center อ๋อ เขาให้เราจะไปสร้างพื้น เขาให้เราสร้างกำแพง อ๋อ นี่มีหลังคาด้วย อันนี้เป็นประตู อันนี้กำแพง โอเค สร้างกำแพงก่อน อ้าวชิบหายเดินเข้าไม่ได้อีก นี่กำแพง ผมเดินเข้าไปสร้างในนี้ก่อนดีกว่า นี่ อ้าว ทำไมสร้างไม่ได้อะ ทำไมถึงสร้างกำแพงตรงนี้ไม่ได้อะ มันไม่มีพื้นไง โอ้ แย่จัง แย่ชะมัด แย่สุดๆ นี่เท่ากับว่าผมจะต้อง ผมทำลายมันได้ไหมเนี่ย แย่จัง ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมสร้างตรงนี้แหละ เนี่ย ใกล้ๆ เอาตรงนี้แล้วกันเนี่ย ตรงนั้นปล่อยเป็นพื้นไม้ไป ช่างมัน โอเค เอาใหม่ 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 เดี๋ยวผมสร้างพื้นใหม่ก่อน โอเค สร้างพื้นตรงนี้ ทีนี้แล้วผมก็จะเปลี่ยนเป็นกำ แพงตรงนี้ นั่นกำแพงสร้างไม่ได้อีกแล้ว โคตรงงอะ อะไรเนี่ย อ๋อ ได้บันทึกแล้ว setting out travel เนี่ย travel 800U 8,000U คือเดินเนี่ย เดินเดินจน 8,000U แล้วไอ้ U นี่ย่อมาจากอะไรไม่รู้อ่ะ งงเหมือนกัน ทำไมอ่ะทำไมสร้างกำแพงไม่ได้อ่ะ โอ้แย่มากๆ แย่จริงๆ ตรงนี้จะสร้างไว้เพื่ออะไรปะเนี่ย ผมว่าไปสร้างตรงพื้นเรียบๆดีกว่า น่าจะง่ายกว่า โอเค ตรงนี้สร้างไม่ missing อ๋อ ผมเข้าใจแล้วทำไมถึงสร้างกำแพงไม่ได้ครับผม ไม่ใช่ว่ามันสร้างไม่ได้หรอก แต่ว่าเรามี ปริมาณของคาร์บอนไม่พอนี่เอง เดี๋ยวผมต้องไปเก็บคาร์บอนก่อนแล้วล่ะ โอเค มีที่ใกล้ๆเก็บไหมถ้าจะไม่มีว่ะ